เป็นข่าวอันเป็นมงคลอีกละที่จะได้นำเสนอให้พวกเราได้รับรู้รับทราบ ในเกี่ยวข้องกับพระคุณเจ้าที่เป็นผู้ ประพฤติปฏิบัติชอบโดยธรรมในการที่จะเป็น ผู้นำทางศาสนา เมื่อไม่นานนี้ เฟซบุ๊ก ของท่านเจ้าคุณอาจารย์ราวพระธรรมวชิรปัญญาจารย์หรือว่าเทียบสิริยาโน นามสกุลมาลัย ตำแหน่งของท่านนั้นก็คือรอรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปริญญาธรรมเก้าประโยคผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร รองเจ้าคณะภาคห้าผู้อำนวยการสถาบันพระไตรปิฎก ศึกษามจร ท่านก็ได้ มีโอกาส แนะนำสถานที่ต่างๆที่เกี่ยวกับวัดโพ โดย มีผู้ติดตามเยอะแยะมากมายและลูกศิษย์ลูกหาที่คอย ให้กำลังใจก็มากในนั้นก็มีเรา ที่เป็นลูกศิษย์เนี่ยนะฮะ ท่านได้พาคุณซีซีแซ กาลาลิตา ทูตเปรูประจำประเทศไทยซึ่งคุ้นเคยกันตอนที่ประชุมเอเปกที่เมืองไทยพารองประธานาธิบดีเปรูมาชมวัดโพ กลับไปประมาณอาทิตย์ได้ก็เป็นประธานาธิบดีจากนั้นท่านก็ ท่านทูตท่านเองก็มาชมวัดโพอีกครั้งหลายครั้งละนิมนต์ไปเปรู แต่บอกการเดินทางใช้เวลาประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็จะพาไปพบประธานาธิบดีบอกขอคิดดูก่อนหมายถึงว่าท่านเจ้าคุณอาจารย์ของเราเนี่ยท่านคิดดูก่อน ว่าท่านยังไม่ได้ให้คำตกลงคำมั่นสัญญาแต่ประการใด แต่ก็ต้องบอกตามตรงว่าท่านเจ้าคุณอาจารย์ท่านเป็นบุคคลเป็นพระคุณเจ้าที่มีเนื้อหอมและก็เป็นที่จับต้องของผู้นำโลก หลายๆประเทศที่มาดู สถานที่สำคัญซึ่งเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์โดยเฉพาะใกล้พระบรมมหาราชวังเนี่ยฮะวัดโพเนี่ย และท่านเจ้าคุณอาจารย์นอกจากจะเป็นเอกอุทางด้านวรรณคดีของภาษาบาลีแล้วท่านก็ยังมีข้อวัดปฏิบัติอันเข้มงวดในการคบค้าสมาคมกับสตรีเพศหรือว่าบุคคลท่านใดท่านหนึ่ง เพราะว่าช่วงหลังๆล่างมาเนี่ยมีบทบาทมีชื่อเสียงก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาอยู่เองที่จะต้องรักนวลสงวนตัว ในการที่จะปกปัก รักษาความเป็นสมณะสารูปที่ท่านรักษามานานแล้ว ก็ต้องกราบนมัสการ แล้วก็อนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านที่ได้ยนได้ยินได้เห็นภาพอันงดงามของท่านเจ้าคุณอาจารย์ของเราเลยทีเดียวกราบอนุโมทนาที่ท่านได้ตีแผ่สิ่งดีๆ อันจะเป็นบุญตาให้กับชาวไทยทั่วโลกได้ยินได้ยนกันในโอกาสนี้ด้วยครับ